นี้เราอยู่ที่บริเวณศาลเจ้าโจซือกงนะครับ ตลาดน้อยเขตสัมพันธวงศ์เราจะเดินเข้าไปด้านในนะครับ แล้วก็ ไปเดินดูบรรยากาศ เผื่อว่ามีอาหารเจอะไรกินแล้วก็จะได้ไปกิน เนี่ยด้านในตลาดน้อยไปเลยจบๆ ไปเดินดูกัน โอ้ ไปเลี้ยวซ้าย โอ้ เราจะปะ เราเดินมาจาก MRT วัดมังกรเดินมาจากเยาวราชนะครับ เพื่อมาเดินเล่นที่นี่ ตอนค่ำ ปกติเขาก็จะมากลางวันไงแต่ว่าถ้าช่วงกินเจนี่ข้างหน้านี่ไงร้าน ของกิน เยอะแยะเลย เป็นร้านเจ ร้านอาหารเจที่ตลาดน้อย เดี๋ยวขอเดินดูกัน นี่เขาเริ่มทำแล้วอุ้ยมีขนมด้วยทุกคน อุ้ยไม่ใช่เป็นแบบห่อหมกเป็นของกิน ก๋วยเตี๋ยวหลอด นี่เดี๋ยวเราเข้าไปในซอยนี้ดิ อันนี้ข้าวผัดกระเฉดข้าวมีผัดมีกระเฉด ทอดมัน อุ้ยน่ากินจังเลยนะกระเพาะปลา กระเพาะปลาเจ นี่ยาวๆเลย ร้านอาหารเจ ด้านนู้นก็มีอะไรไม่รู้ ขนม นมเนย ขนมหวาน เย็นตาโฟ ขนมถ้วย8ถ้วย60นี่ไงขนมหวานน่ะ ข้างหน้าเนี่ย เขามีขนมหวาน อันนี้คือแบบ ป๊อปเปี๊ยะ เนี่ยกินขนมหวานนะ เนี่ยมีโต๊ะว่างพอดีเลย เออ นี่มันมีขนมหวานตรงนี้เดี๋ยว ไปสั่งกัน ต้องไปสั่งก่อน ปึ้ง อ๋อผมเอาอะไรดีนะ มีหวานเย็น รวมมิตรมีหวาน นี่เขามีแบบ รวมมิตรมีหมี่หวานเย็นหมี่หวานร้อนรวมมิตรหมี่หวานรวมมิตรมีแปะก๊วยรวมมิตรแปะก๊วยนะฮะนี่เจ้าเก่าโรงเจ นี่เลย น่ากินชับ เนี่ย ทุกปีเราก็จะมากินแบบที่นี่แหละ เดี๋ยวนะเขาก็จะทำแบบสดๆร้อนๆนั่งกินเนี่ยคนนั่งกินกันเยอะแยะเลยเพราะว่าเขาออกมาจากโรงเจนะฮะอันนี้คือแบบว่าถ้าเดินไปก็นี่เดินไปอีกนิดนึงก็จะมีแบบพวกร้านของกินอะไรต่างๆนานาเดี๋ยวเราก็จะเดินวนเข้าไปนี่ทุกคน ได้ขนมมาแล้วนะฮะ อันนี้คือมีหมี่ อันนี้คือ รวมมิตรหมี่หวาน นี่ มันจะมีเส้นหมี่ อยู่ข้างใต้ นี่ เป็นอันนี้ เส้นหมี่หวาน อร่อย โอ้ขนมครกตำรับไทย มีขนมครกขายด้วย แล้วก็เป็นพวกกับข้าวอะไรอย่างเงี้ยนะครับอาหารตามสั่ง นี่ของทอดก็มี เป็นแบบ มันทอดปอเปี๊ยะ ขนมครกใบเตย เดี๋ยวเราเดินยาวไปทางนี้ นู่น เจ๊ชุงเกี๊ยะตลาดน้อยเจ้าเก่า สวยสวยสวย
เอาไหมเนี่ยเอาหมูแดดเดียวให้วิวีไปกินที่บ้าน
อ่ะ
เล่นไง
นี่อันนี้ศาลเจ้าเทศกาลกินเจ บรรยากาศ ตึ้งตึ้ง ตลาดน้อยของกินเยอะมากเลยทุกคน ก๋วยเตี๋ยว เจก็มีไม่เจก็มีนะแล้วแต่แบบ ใครต้องการกินแบบไหนก็ ลองแวะมาได้ โอ้ เราเข้าซอยนี้เลยก็ได้มั้งนี่ อุ้ยเดี๋ยวแต่ว่าอันนั้นเขามีอะไรอ่ะข้างหน้า อ๋อก็ขายของทั่วไป
เอายังไง
เอาไปเข้าซอยนี้เลย จบจบ ให้มันจบจบ เอ๊ เดินไปเรื่อยๆเอาแล้ว ศาลเจ้าเขาอยู่ตรงไหนวะ ศาลเจ้าเขาอยู่ตรงไหนไม่รู้เราเดินไปเรื่อยๆก่อน อุ๊ยน้องแมวดำ น้องแมวดำ น้องแมว แมว น้องแมว อ๋อนี่ไงเดินไปมันก็จะไปทะลุตรงข้างหน้าได้ที่เขาเป็นแบบช่องๆอยู่ตรงริมอ่ะ อ๋อ ไปทะลุตรง
มีบ้านเขาปะ
ใช่ บรรยากาศดี เดี๋ยวเราออกไปทางซอยนี้ โอ้บรรยากาศแบบสวยงามตามท้องเรื่อง นี่ ทะลุมาทางฝั่งนี้ละ อุ้ยร้านขายของ อ๋อ เดี๋ยวนี้เขาทำสวยแล้วมีแบบ ร้านขายของมีด้วยขายเป็ดน้อยด้วยนั่นน่ะ <laughs> มีขายป่งขายเป็ดขายอะไรแล้ว ตลาดน้อยนะครับ ด้านบนเป็นร้านกาแฟ ด้านบนร้านกาแฟ อันนี้ศาลเจ้า ตลาดน้อยในตลาดน้อยก็มีของกินเยอะมากเลย ของทอดอะไรเงี้ยนะครับ ผลไม้รากไม้ อาหารเจ ซาลาเปาน้ำอะไรพวกนี้เยอะแยะเลยอะ เดินวนๆ ไปเดินต่ออันนี้คือเรา จะเดินไปที่ศาลเจ้านะ เพราะว่าเดี๋ยวเขาจะมีแบบของขายอยู่หน้าศาลเจ้าอีก มาเดินเล่นๆนี่แหละคือตลาดน้อยทุกคน เขาก็มาเดินกันประมาณนี้แหละ <laughs> มาเดินกันต๊อกเต็กต๊อกเต็กประมาณนี้นี่ อันนี้เป็นจุดนี่มีคาเฟ่ด้านใน เดี๋ยวนี้เขามีคาเฟ่อยู่ด้านใน อันนี้เป็นจุดไฮไลท์ ตลาดน้อย นอกจากว่าจะมีตรงนี้แล้วเดี๋ยวนี้เขามีแบบร้านค้าเยอะขึ้นอันนี้ก็เป็นร้านน้ำร้านน้ำร้านชาร้านอะไรเต็มเลย ใช่ไหม เดี๋ยวเราไปทางนี้ เดี๋ยวไปทางซ้าย เพื่อที่จะ เดินเข้าไปศาลเจ้า ไปเดินเดิน อ๋อ ร้านชา ส่วนมากจะเป็นคาเฟ่ เป็นแบบโรงแรมนะครับ ที่พัก อันนี้ก็ด้านหน้านี่ก็มีคาเฟ่เหมือนกันแล้วก็เป็นที่พักด้วยเป็นคาเฟ่ด้วย มาพามาสองรอบแล้วที่เนี่ย ด้านใน นี่ เห็นไหม บ้าน อุ้ยน้องแมว <laughs> น้องแมว นี่ทุกคน เรามาถึงที่ ศาลเจ้าแล้วนะครับที่เขาทำ ขนมตรงนี้ก็มี ห้วนฮะเซ็ง ขนมเยอะแยะเลย ทำแบบสดๆก็มี มีให้คัดเลือกชิ้นละ10 บาท มีให้เลือกเยอะแยะ ฝั่งด้านนี้ก็ไหว้พระจุดธูปเทียนบูชาพระอะไรอย่างเงี้ยนะครับ เห็นปะ ศาลเจ้าศาลเจ้า เลือกขนมไหม ไง แล้วตรงนี้ ว่ามีชุด มีเสื้อผ้าขาย อันนี้ปลา ปล่อยปลา จุดธูปเทียน อ๋ออันนี้น่าจะเป็นงิ้วป่ะ นี่ กลางคืนอ่ะโอ้อลังการมาก ด้านบน ไป อันนี้ก็ถ้าใครแบบอยากกินขนมอะไรต่างๆก็มาตรงนี้ได้นี่เขาทำกันสดๆเลยนะครับ แล้วก็ด้านนี้ นี่ยาวๆไปตรงนี้ก็มีของกินของขายขนม อะไรอีกนิดหน่อย น้ำอ้อย น้ำอ้อยคั้น อ๋อ ตุ๊บตับ ตุ๊บตับ อุ้ยมากินตุ๊บตับ ใช่ เดี๋ยวค่อยดูก่อน ดูคิวกัน โอ้ตุ๊บตับทุกคน นี่ ตุ๊บตับเหล่าแปะเจ้าเก่าโรงเจตลาดน้อยตั้งแต่พ.ศ. 2485นะเห็นไหมเขาก็จะแบบสดๆเลย ทำกันสดๆเลยนี่ อันนี้คือตุ๊บตับเหล่าแปะ ตุ๊บตับเหล่าแปะ 2485เบื้องต้นก็ต้องมาตั้งน้ำตาลนะครับใส่ถั่ว พอตั้งเสร็จปุ๊บก็จะได้แบบนี้พอได้แบบนี้มา เย็นแล้วเขาก็จะมาทุบแบบนี้ เออ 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 โอ้ยกว่าจะได้กิน กว่าจะได้กินนะทุกคนเนี่ยมาซื้อเขามาอุดหนุนเขาเลยนะเนี่ยเห็น ไหม ตุ๊บตับเหล่าแปะ ตั้งแต่ปีพ.ศ. 2485น้ำตาลจะมีแบบน้ำตาลทรายน้ำตาลทรายแล้วก็ถั่ว เคี่ยวจนได้แบบนี้นะเคี่ยวจนได้แบบนี้แล้วก็ถึงจะไปทุบ ทุบแบบนี้ นะ นี่ หลังจากทุบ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 ได้แบบนี้แล้วนะครับก็จะมาเป็น ขั้นตอนถัดมาก็จะเป็นมาฝั่งท่านนี้ ก็จะมาเป็นแบบเป็นชิ้นชิ้นชิ้นแล้วก็ขายชิ้น50 บาท บรรยากาศ คือด้านนี้มีแบบ มีกรอบนะฮะข้าวแตน ขนมเปี๊ยะ
อยากจะแซวพี่บอกว่าพี่
นี่เป็นร้านแบบ ทำอ๋อมันเป็นตรงนี้มันเป็นตลาดนะ ถ้าเราเดินไปตรงนี้แต่ว่าเขาน่าจะปิดแล้วปะ ตลาดตลักยะ
อันนี้มันไปต่อได้ไหม
ได้แล้วก็เดินออกไปแล้วก็เลี้ยวซ้ายก็ออกไปเยาวราชไง ตุบตับอันนี้ก็มีตุบตับ เป็นคนละเจ้า ยาวๆไป เดินกันไป เดินเล่นๆนี่แหละ ตลาดน้อย โอ้ เส้นหมี่เดี๋ยวเราจะไปแบบ คือเราก็วนกินกันทั้งวันแล้วทุกคนวันนี้เรามาตั้งแต่ เช้าๆแล้ว แล้วก็วนกินที่เยาวราช อะไรแบบอื่นๆมาแล้วก็ <laughs> มาถึงตลาดน้อยจนตอนค่ำ แล้วนี่ก็คือเดี๋ยวกลับไปเยาวราชอีก ออกกำลังกายมาไม่ได้ประโยชน์เลย ซอยโจซือกงทางซ้าย เส้นหมี่ผัดกระเฉดของกินแบบเยอะมาก นี่ด้านนี้ก็มี นี่เห็นไหมก๋วยเตี๋ยวหลอด ก๋วยเตี๋ยวหลอดเจ้าเก่า เนี่ย เดินอุ้ย อันนี้ เลย <laughs> แวะเลยเหรอ <laughs> แวะโดยไม่บอกไม่กล่าวเลยเหรอ เราก็เดินเล่นตลาดน้อยกันระยะหนึ่งแล้วนะครับก็ไปกินขนมแล้วก็เดี๋ยวเดินออกนี่ซอยวานิช2ที่เรากำลังเดินอยู่ ใช่ แล้วเราก็จะเดินออกไป เยาวราชนะครับ ถ้าเดินไปตรงนี้ก็จะไป ตรงแบบ วงเวียนโอเดียนนะครับ ประมาณนี้แล้วกันเนาะทุกคน ที่เราพามาเดินเล่นน่ะ ก็จะไม่ค่อยมีอะไรเยอะหรอก นี่ ไปทางนี้ โอ้ นี่ไง ไปทางไหน เราไปทางไหนดี ไปทางนู้นไปทางนู้นดีกว่า จะได้ทะลุไปวงเวียนโอเดียนนี่ซอยพานุรังสีนะครับถ้าใครมาก็มาโจซือกง เป็นศาลเจ้านะครับก็มาเดินหาของกินมาไหว้พระอะไรเงี้ยได้ บอกเลย แล้วก็มากินแบบ มีหวาน <laughs> มีหวานที่ ตลาดน้อย ตรงข้างหน้าของเรานี่คือวัด ปทุม คงคาใช่ไหม เนี่ยเราไปทางขวามือนี้ก็ทะลุไปอันนี้แล้ว วงเวียนโอเดียน
ขวานี่หรือขวานู้น
ไม่ มาปทุมคงคาเลยก็ใช่ไง วัดปทุมคงคาราชวรวิหาร เต็ม นี่ไงทางขวามือนี่ไง
ตรงนี้เหรอ
ใช่
ไตรมิตร
นี่ไง วงเวียนโอเดียนวัดไตรมิตรอยู่ตรงนี้ เนี่ยเดินออกไปก็ทะลุวงเวียนโอเดียนพอดี วงเวียนโอเดียน เนี่ยวงเวียนโอเดียนแล้วก็เดินเข้ามาเนี่ยก็มาตรงนี้ได้เลยนี่
อ๋อโรงเรียนอยู่นี่เหรอ
โรงเรียนวัดปทุมคงคาใช่แล้วไป เดี๋ยวเดินไปวงเวียนโอเดียนแล้วนะทุกคนบ๊ายบาย